สำหรับหลายคนที่ขึ้นรถไฟเนี่ยอาจจะต้องใจหายใช่ไหมเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ตำรวจรถไฟเนี่ย
ค่ะ
จะปฏิบัติภารกิจอยู่บนขบวนรถไฟนะครับเพราะว่าหลังจากวันนี้ไปวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการปิดตำนานตำรวจรถไฟแล้วนะครับเป็นไปตามกฎหมาย
อืม อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับฉบับใหม่ที่จะปรับโครงสร้างตำรวจรถไฟต่อไปก็จะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูประวัติของตำรวจรถไฟหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ
ก็ในประวัตินะคะเขียนไว้ว่าตำรวจรถไฟค่ะได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2437 ค่ะในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะในชื่อกองตระเวนรักษาทางรถไฟค่ะจนเมื่อช่วงพ.ศ. 2491 ถึง 2494 นะคะก็ได้มีเหตุประทุษร้ายค่ะก็มีโจรเยอะค่ะจึงได้มีการจัดตั้งกองตำรวจรถไฟขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2495 เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนนะคะและในพ.ศ. 2548 ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกองบังคับการตำรวจรถไฟค่ะเพื่อดำเนินภารกิจดูแลความปลอดภัยของประชาชนในขบวนรถไฟสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะซึ่งกองบังคับการตำรวจรถไฟเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ร่วมกับพนักงานการรถไฟอยู่เคียงข้างในการให้บริการประชาชนและดูแลรักษาความปลอดภัยป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมบนขบวนรถไฟตลอดจนรักษาความสงบเรียบร้อยภายในสถานีทุกแห่งทั่วทุกภูมิภาคของประเทศค่ะทั้งนี้นะคะเมื่อมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาพรบตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 ลงไว้เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2565 นะคะมีผลให้กองบังคับการตำรวจรถไฟจะถูกยุบเลิกโดยข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจรถไฟจะได้รับการแต่งตั้งแยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตามหน่วยงานต่างๆในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามนะคะระหว่างนี้เนี่ยก็จะมีการจัดกำลังตำรวจดูแลความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยบนขบวนรถไฟและชานชาลาเพื่อดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนต่อไปค่ะ
ปัจจุบันตำรวจรถไฟนี่มีประมาณ700นายต่อไปก็
ค่ะ
โอนย้ายก็เดี๋ยวจะเกลี่ย
อืม
ไปลงหน่วยต่างๆเท่ากับว่าต่อไปก็จะไม่มีตำรวจรถไฟแล้วนะครับแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยจะต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่รปภ.เข้าไปดูแลความปลอดภัยบนขบวน
อืม อ่า
อันนี้เคยขึ้นรถไฟ
เคยค่ะ
เคยเจอตำรวจไหมครับ
น่าจะเคยเจอนะคะเพราะว่าเอาจริงๆหนูแยกไม่ออกนะระหว่างตำรวจกับเจ้าหน้าที่อ่ะเพราะเขาจะแต่งตัวคล้ายๆกันอืม
เครื่องแบบคือสีกากีคล้ายกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าหนูอาจจะเจอนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าคนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาจะทำงานร่วมกันอย่างที่บอกนะคะอืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องตำรวจรถไฟนะครับแต่ว่า แม้แต่ว่าพี่ก็เคยขึ้นนะแต่ว่าห้องน้ำเขาก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมใบบัว
ค่ะ เออตอนที่หนูขึ้นก็คือฉี่แล้วก็ลงเอ้ยปัสสาวะแล้วก็ลงไปข้างใต้เลย
มันจะเปิดปล่อยอยู่ตรงรางเลยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็
อืม ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
น่าจะเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ปิดตำนานนะตำรวจรถไฟนะสำหรับคนที่
อืม
ขึ้นรถไฟบ่อยๆเนี่ยต่อไปก็จะไม่เห็นตำรวจรถไฟแล้วนะครับเท่ากับว่ายุบแล้วก็เลิกนะครับตามโครงสร้างใหม่นะต่อไปนี้ก็ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะจัดเจ้าหน้าที่รปภ.มาดูแลแทนนะครับแล้วก็เบื้องต้นในระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะมีตำรวจนะครับจากกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยจัดกำลังไปดูแลความปลอดภัยนะครับที่สถานีรถไฟทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็
อืม ยุบแล้ว อืม
นะปิดตำนานนะ72 ปีตำรวจรถไฟนะหยุดปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ ใจหายนะ 72 ปีเลย
นะครับตำรวจรถไฟก็มันจะคล้ายๆกับตำรวจดับเพลิงอ่ะแต่ก่อนอ่ะ
อ๋อ
ตำรวจดับเพลิงก็ยุบแล้วก็ย้ายไปสังกัดกทม. นะครับ
อ๋อ ค่ะ